สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีชีวิตดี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 นะคะ สวัสดีจากเพจ Maemod Trader เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเรา สวัสดีนะคะจากแม่มดผู้เชี่ยวชาญเนาะ ด้านพลังงานพลังจิต แล้วก็การเชื่อมต่อพลังจักรวาล สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ แม่มดเพลินนะคะ เพลินกับน้ำสวยสดงดงามมากๆค่ะทุกคนค่ะ ว้าว น้ำก็เย็นมากๆเลย สวยไหมคะทุกคนค่ะ ว้าว ว้าวนะคะทุกคนค่ะ พาทุกคนมาเดินน้ำชุ่มฉ่ำนะคะ เอ้า น้ำมันไม่ลึกนี่หว่า มิน่านะคะ พอเรามองลงมามันจึงใสพิ้งแบบนี้เลย ว้าว ว้าวนะคะทุกคน มันเหมือนกับว่าเราเดินอยู่ชายหาดตรงนี้เลยนะคะ มิน่าล่ะ น้ำเขาถึงสวยสดงดงามแบบนี้ค่ะทุกคน เห็นไหม ตอนนี้ครู <laughs> เด็กๆเล่นปิงปองอยู่ <laughs> ว้าว นะคะทุกคนค่ะ สวยไหมคะทุกคน เอาแว่นตาออกมาหน่อย จะได้มองเห็นกันนะคะ จะได้มองกันเห็นนะคะ แว่นตาดำก็เห็นแต่สีดำๆ ว้าว สวยงามมากๆค่ะทุกคนค่ะ ว้าว สวยงามจริงๆ สวยไหมคะทุกคน โอเคนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย